กะพวมมะพร้าวคืออะไร ต้นกะพวมมะพร้าวมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Vernonia arborea Buch.-Ham จัดอยู่ในวงศ์ทานตะวันหรือ ASTERACEAE หรือ COMPOSITAE ต้นกะพวมมะพร้าวมีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า หนาดจืด จวง อ้ายเหนียวหมา นวลแป้ง ตอนเลาะ สมองกุ้ง กะพวมมะพร้าว กะพอมมะพร้าว ขี้อ้น กระพอม งวงช้าง เป็นต้น ต้นกะพวมมะพร้าวจัดเป็นพันไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีความสูงได้ประมาณ 7-15 เมตร เปลือกต้นเป็นสีขาว ตามกิ่งอ่อนมีขนสีเหลือง จัดเป็นพันไม้กลางแจ้ง ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดหรือวิธีการตอนกิ่ง มีเขตการกระจายพันธุ์ในเทือกเขาหิมาลัยตอนใต้ อินเดีย ศรีลังกา และในภูมิภาคมาเลเซีย ส่วนในประเทศไทยพบได้ทางภาคเหนือและภาคใต้ โดยมักพบขึ้นตามป่าดิบ ทุ่งหญ้าคา และบริเวณริมฝั่งน้ำทั่วไป ใบต้นกะพวมมะพร้าว ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปไข่หรือรูปขอบขนานแกมรี ปลายใบเรียวแหลม โคนใบสอบเป็นรูปลิ่มหรือรูปสอบเข้าหากัน ส่วนขอบใบเรียบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 5-7.5 เซนติเมตร และยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร แผ่นใบด้านบนเกลี้ยง ส่วนด้านล่างมีขน หรือมีขนขึ้นตามเส้นใบ เส้นแขนงใบมีข้างละ 8-13 เส้น ก้านใบยาวได้ประมาณ 1-2 เซนติเมตร ดอกต้นกะพวมมะพร้าว ออกดอกเป็นช่อแบบช่อกระจุกแน่นบริเวณปลายยอด มีหลายช่อรวมกันเป็นช่อแยกแขนง ในแต่ละช่อจะมีวงใบประดับ 5-6 ชั้น ลักษณะเป็นรูปขอบขนานแกมรูปไข่ มีขนที่ปลาย มีขนาดกว้างประมาณ 4-6 มิลลิเมตร และยาวประมาณ 5 มิลลิเมตร มี 5-6 ดอก กลีบเลี้ยงลดรูปเป็นเส้นยาวประมาณ 5-7 มิลลิเมตร ที่ปลายเส้นมีขนยาวประมาณ 1 มิลลิเมตร 2-3 เส้น ดอกเป็นสีขาวหรือสีม่วง โคนเชื่อมติดกันเป็นหลอดยาวประมาณ 5 มิลลิเมตร ส่วนปลายจักเป็น 5 จักมีเกสรเพศผู้ 5 อัน รังไข่อยู่ใต้วงกลีบ ผลต้นกะพวมมะพร้าว ผลเป็นรูปกิ่งสามเหลี่ยม และยาวประมาณ 3-4 มิลลิเมตร มีสันตามยาว 10 สัน ผิวผลเกลี้ยง หรือมีขนนุ่มห่างๆ และยางเป็นสีขาวมนๆ มักเรียงกันเป็นวงสองวง โดยวงในจะยาวกว่าวงนอก ยาวได้ประมาณ 5-7 มิลลิเมตร ประโยชน์และสรรพคุณของต้นกะพวมมะพร้าว 1. ใบใช้เป็นยาชงดื่ม มีฤทธิ์เป็นยาช่วยย่อย และเป็นยากระตุ้น ส่วนในมาเลเซียจะใช้ยาชงจากทั้งต้นกะพวมมะพร้าว เป็นยาช่วยย่อย 2. ที่อินโดนีเซียจะใช้เปลือกต้นเคี้ยวเป็นยาบำบัดโรคริดสีดวงทวารหนักในระยะเริ่มแรก 3. ลำต้นนำไปต้มรวมกับปูเลย เถารางจืด และกิ่งเปล้าน้อย ใช้เป็นยาห่มให้สตรี หลังคลอดบุตรที่อยู่ไฟ 4. คนเมืองจะใช้ลำต้นนำมาฝนกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการผิดเดือน ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทยหากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย